วัสดีค่ะ ร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ วันนี้มีลูกค้าจากจังหวัด <coughs> ศรีสะเกษนะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวแปดแถวจานคู่นั่งขับมานะคะอำเภอกันทราลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ อ่า อ่าลูกน้องได้ทำการขึ้นเครื่องใส่รถไปเรียบร้อยนะคะ อ่าดูลักษณะนะคะของเครื่องหยอดข้าวแปดแถวจานคู่นั่งขับค่ะ จะมีถังทั้งหมดอยู่สี่ถังนะคะ ถังละยี่สิบกิโลสี่ถังก็ แปดสิบกิโลนะคะดูนะคะ ก็จะมีกงจักรอยู่สองกงจักรนะเพื่อกัน กันให้มันมันไม่ให้เพื่อทำให้มัน balance กันทั้งสองข้างนะคะกงจักรก็จะมีสองกงจักรนะคะ ดูนะคะ ทีนี้ดูด้านหน้าของคานนะคะ คานตัวนี้ค่ะคานนี่ ก็จะมีความกว้างหนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตรนะคะ จานจานก็เป็นจานคู่แบบลูกปืนนะคะ จานสิบสองนิ้ว ลูกปืนสามสิบสองตลับนะคะ ดูนะคะ ลูกปืนนะคะสามสิบสองตลับค่ะ นะคงทน มั่นคงนะคะ ทีนี้ในจานจานที่อยู่ในถังจะเป็นจานแบบโรยนะคะใช้ดำจานนี้ใส่ อยู่ในถังเป็นจานแบบโรยนะคะ เราก็จะแถมจานแบบ อยู่ในถังคือจานแบบดำนะคะ เป็นกอกอนะคะ เราก็จะแถมจานแบบนี้นะคะ จานแบบโรยให้นะคะ ไปสี่อันนะคะ คือสี่ถังเข้าไป ถ้าลูกค้าต้องการจะเปลี่ยนจากแบบโรแบบแบบดำเป็นกอกอให้เป็นแบบโรย ก็เอาอ่าจานที่อยู่ในถังออก แล้วก็เอาจานแบบโรยเปลี่ยนเข้าไปง่ายๆนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วเราก็แถมสลักนะคะ สลักไปสามอันนะคะ สลักนะคะ ให้ลูกค้าไปถึงใช้ได้เลย ไม่ต้องวิ่งไปซื้อสลักนะคะ ไปถึงก็ใช้ได้เลยนะคะ สนใจ ติดต่อมาที่ร้านก่อกนกการเกษตรอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ นะคะ หรือเบอร์โทรอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ขอบคุณลูกค้าอำเภอ กันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะ ที่ไว้ใจร้านก่อกนกการเกษตรนะ มาอุดหนุนสินค้าร้านของเรา ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ